อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคหนึ่งว่าด้วยทุกข์อริยสัจความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ มีสามนิเทศ อุเทศแห่งทุกข์อริยสัจภิกษุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐคือทุกข์เป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความทุกข์กายความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจเป็นทุกข์ ความประสบด้วยสิ่ง ไม่เป็นที่รัก เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่ง เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นเป็นทุกข์กล่าวโดยสรุปแล้ว ปัญจุปาทานขันธ์ขันธ์ห้าอันเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานเป็นตัวทุกข์ นี้เรียกว่า ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ นิเทศแห่งทุกอริยสัจ นิเทศหนึ่งว่าด้วยประเภทและอาการแห่งทุกข์ตามหลักทั่วไป ความเกิด ภิกษุทั้งหลาย ความเกิดเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายการเกิดการกำเนิดการก้าวลงวงเล็บสู่ครรภ์ วงเล็บปิดการบังเกิดการบังเกิดโดยยิ่งความปราปรากฏของขันธ์ทั้งหลายการที่สัตว์ใด การที่สัตว์ได้ซึ่งอายตนะทั้งหลายในสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์เหล่านั้นเหล่านั้นนี้เรียกว่าความเกิด ความแก่ภิกษุทั้งหลายความแก่เป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลาย ความแก่ความคร่ำครวญ ความมีฟันหลุดความมีผมหงอกความมีหนังเหี่ยวความเสื่อมไปแห่งอายุความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลายในสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์เหล่านั้นนั้นนี้เรียกว่าความแก่ ความตายภิกษุทั้งหลายความตายเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายการจุติ ความเคลื่อนการแตกสลายการหายไปการวายชีพการตายการทำกาละการแตกแห่งขันธ์ทั้งหลายการทอดทิ้งร่างการขาดแห่งอินทรีย์คือชีวิตจากสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์เหล่านั้นเหล่านั้นนี้เรียกว่าความตาย ความโศก ภิกษุทั้งหลายความโศกเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายความโศกความเศร้า ความเป็นผู้เศร้า ความโศก กลุ้มกลัดความโศก กลุ้ม กลัดของบุคคลผู้ เผชิญด้วยความวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งอันความทุกข์ชนิดใดชนิดหนึ่งกระทบแล้วนี้เรียกว่าความโศก ความร่ำไรรำพันภิกษุทั้งหลายความร่ำไรรำพันเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายความคร่ำครวญความร่ำไรรำพันการคร่ำครวญการร่ำไรรำพันความเป็นผู้คร่ำครวญความเป็นผู้ร่ำไรรำพันของบุคคลผู้เผชิญด้วยความวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งอันความทุกข์ชนิดใดชนิดหนึ่งกระทบแล้วนี้เรียกว่าความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กายภิกษุทั้งหลายความทุกข์กายเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายความทนได้ยากที่เป็นไปทางกายความไม่ผาสุกที่เป็นไปทางกายความทนได้ยาก ความรู้สึกอันไม่ผาสุกที่เกิดการกระทบทางกายนี้เรียกว่าความทุกข์ ความทุกข์ใจภิกษุทั้งหลายความทุกข์ใจเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายความทนได้ยากที่เป็นทางใจความไม่ผาสุกที่เป็นทางใจความทนได้ยาก ความรู้สึก อันไม่ผาสุกที่เกิดแต่การกระทบทางใจนี้เรียกว่าความทุกข์ใจความคับแค้นใจภิกษุทั้งหลายความคับแค้นใจเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายความกลุ้มใจความคับใจความเป็นผู้กลุ้มใจความเป็นผู้คับใจของบุคคลผู้เจริญแล้วด้วยความวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งอันความทุกข์ชนิดใดชนิดหนึ่งกระทบแล้วนี้เรียกว่าความคับแค้นใจความประสบด้วยสิ่งไม่เป็นที่รักภิกษุทั้งหลายความประสบด้วยสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์เป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเหล่าใดในโลกนี้ที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจมีแก่ผู้นั้นหรือว่าชนเหล่าใดเป็นผู้ไม่หวังประโยชน์ไม่หวังความเกื้อกูลไม่หวังความผาสุกไม่หวังความเกษมจากเครื่องผูกรัด ต่อเขาการต้องไปด้วยกัน การต้องมาด้วยกัน การต้องอยู่ร่วมกัน ความระคนกันกับด้วยอารมณ์หรือบุคคลเหล่านั้นนี้เรียกว่า ความประสบด้วยสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักภิกษุทั้งหลายความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักเป็นทุกข์เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เหล่าใดในโลกนี้ที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่ น่าพอใจมีแก่ผู้นั้นหรือว่าชนเหล่าใดเป็นผู้หวังประโยชน์หวังความเกื้อกูลหวังความผาสุกหวังความเกษมจากเครื่องผูกรัดต่อเขาเช่นมารดาบิดาพี่น้องชายพี่น้องหญิงมิตรอามาตย์ญาติสายโลหิตก็ตามการไม่ได้ไปร่วมกันการไม่ได้ร่วมกันการไม่ได้อยู่ร่วมกันความไม่ระคนกัน กับด้วยอารมณ์หรือบุคคลเหล่านั้นนี้เรียกว่าความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักเป็นทุกข์ ความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นภิกษุทั้งหลายความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นเป็นทุกข์เป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาย่อมเกิดความปรารถนาขึ้นว่าโอหนอขอเราไม่พึงเป็นผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา และความเกิดเล่าก็อย่าพึงมีมาถึงเราเลยดังนี้ข้อนี้ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์จะบรรลุได้โดยความปรารถนานี้เรียกว่าความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมเกิดความปรารถนาขึ้นว่าโอหนอขอเราไม่พึงเป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดาและความแก่เล่าก็อย่าพึงมีถึงเราเลยดังนี้ข้อนี้ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์จะบรรลุได้ด้วยความปรารถนา แม้นี้เรียกว่าความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นเป็นทุกข์ภิกษุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมเกิดความปรารถนาขึ้นว่าโอหนอขอเราไม่พึงเป็นผู้มีความตายเป็นธรรมดาและความตายเล่าก็อย่าพึงมีมาถึงเราเลยดังนี้ข้อนี้ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์จะบรรลุได้ด้วยความปรารถนา แม้นี้เรียกว่าความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้มีความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจเป็นธรรมดาย่อมเกิดความปรารถนาขึ้นว่าโอหนอขอเราไม่พึงเป็นผู้มีความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจเป็นธรรมดาและความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจเล่าก็อย่าพึงมีมาถึงเราดังนี้ข้อนี้ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์จะบรรลุได้ด้วยความปรารถนาแม้นี้เรียกว่าความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นเป็นทุกข์ ปัญจุปาทานขันธ์ภิกษุทั้งหลายกล่าวโดยสรุป กล่าวโดยสรุปแล้วปัญจุปาทานขันธ์เป็นตัวทุกข์เป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายปัญจุปาทานขันธ์ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร และขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เหล่านี้แลเรียกว่ากล่าวโดยสรุปแล้วปัญจุปาทานขันธ์เป็นตัวทุกข์ นิเทศที่หนึ่งว่าด้วยประเภทและอาการแห่งทุกข์ตามหลักทั่วไปจบ นี่คือ บทแรกนะครับของอริยสัจสี่นะครับพระพุทธองค์ก็จะ อธิบายนะครับอธิบายว่า ความความจริงอันประเสริฐนะครับทุกข์มันคืออะไรพระพุทธองค์ก็ได้กล่าวนะครับได้ตรัสเอาไว้ว่าทุกข์คือความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจเป็นทุกข์เนี่ยนะครับความพลัดพรากจากสิ่งที่ไม่เป็นที่รักความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก ความปรารถนาอันใดไม่ได้อย่างนั้นนี่เป็นทุกข์นะครับ พระพุทธองค์ก็กล่าวโดยสรุปว่าปัญจุปาทนาขันธ์เนี่ย การเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าปัญจุปาทนาขันธ์คือการขันธ์ห้าอันเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานคือการยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะครับ นั้นเป็นทุกข์ อันนี้คือพระพุทธองค์ตรัสไว้นะครับเขาเรียกว่าอะไรคือทุกข์อย่างเงี้ยนะครับเราจะผมจะ พยายามอ่านไปทีละบททีละบทแล้วก็จะพยายาม ทำความอธิบายทำความเข้าใจสรุปสั้นๆให้กับเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะครับได้เข้าใจว่า พี่พระพระพุทธองค์ต้องการให้ทราบให้รู้ให้นำเอาอริยสัจสี่ไปปฏิบัติเนี่ย อันดับแรกเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าอริยสัจสี่นั้นคืออะไรนะครับอริยสัจสี่ก็คือความจริงอัน อันสูงสุดอันประเสริฐนะครับความจริงอันประเสริฐความจริงอันประเสริฐคือทุกข์นั่นแหละครับความจริงอันประเสริฐคือประกอบไปด้วย ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์คือความไม่สบายกายความไม่สบายใจนี่ ทุกข์สมุทัยนะครับคือสมุทัยคือสาเหตุแห่งความทุกข์ สาเหตุแห่งความทุกข์ก็คือ ตัณหาความอยากนะครับ ตัณหาความอยากก็จะแบ่งเป็นตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาอย่างนี้ครับ ก็ คือความอยากนั่นแหละความอยากคือสาเหตุแห่งทุกข์ นะครับพระพุทธองค์ให้ละตัณหาเนี่ยนะครับทุกข์ให้กำหนดรู้ สมุทัยคือสาเหตุแห่งความทุกข์เนี่ยพระพุทธองค์ให้ละนะครับแล้วก็อันที่สามคือนิโรธคือ ความดับทุกข์นะครับ นิโรธความดับทุกข์ดับทุกข์ให้รู้แจ้งแทงตลอดให้ทำความเข้าใจ ว่ามันเป็นยังไงไอ้ตัวเนี้ยนะครับตัวนิโรธเนี่ยคือนิโรธะเนี่ยคือการดับดับอะไรดับคือ ราคะโทสะโมหะ ดับตัณหานี่แหละนะครับนี่ดับตัณหาแล้วพระพุทธองค์ก็ตรัสเอา หนทางที่จะดับ เหล่านี้ ที่จะดับทุกข์เนี่ยเขาเรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดนะครับอริยมรรคมีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิเห็นชอบสัมมาสังกัปปะดำริชอบ สัมมาวาจามีวาจาชอบสัมมากัมมันตะมีการงานชอบ สัมมาอาชีวะมีการ สัมมากัมมันตะมีการกระทำที่ชอบสัมมาอาชีวะมีการงานที่ชอบสัมมาวายามะมีความเพียรพยายามชอบสัมมาสติมีความระลึกชอบสัมมาสมาธิมีการตั้งใจไว้ชอบสรุปย่อลงไปเหลือศีลสมาธิปัญญานี่นะครับผมสรุปให้ฟังคืออริยสัจสี่เนี่ย เราค่อยๆเรียนรู้ไปทีละบททีละบทนะครับในบทนี้ก็คงจะ จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับต่อไป ต่อไปแล้วก็ อี พี ต่อไปเราก็จะ มาดูในในเรื่องของทุกข์ก่อนนะครับทุกข์ก่อน ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยค่อยๆค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ไปในรายละเอียดมันเยอะนะครับแต่ เป็นคำที่พระศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้แล้วก็ได้พรรณนาได้ขยายความให้พิสดารขึ้นไปนะครับเราก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษาไปนะครับ